ในแบบลักษณะที่3ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะมีโชคลาภ ในแบบที่3นี้ก็คือเกิดสีสันบนเส้น เส้นในที่นี้ก็คือเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์เส้นพุธเส้นธุรกิจหรือเส้นอุปถัมภ์ด้วยเหมือนกัน แม้แต่เส้นหลักทรัพย์ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสีสันสดใสเรื่ออมชมพูหรือไม่ก็สีแดงระเรื่อนะครับ สีสดใสนะครับไม่ใช่สีดำสีหมองคล้ำถ้าเป็นดำหมองคล้ำคล้ำช้ำๆคุณกำลังมีปัญหาสุขภาพ มันจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพให้คุณเลยละนะครับช่วงนั้น ในตัวที่จะบ่งบอกว่าโชคนี้ ก็ต้องเป็นสีสดใสอย่างที่บอกให้ฟังนะครับ อันนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะสดใสแบบไหนก็ต้องสังเกตมือตัวเองบ่อยๆนั่นแหละครับ ตื่นมาทุกวันก็ต้องดูว่า มือเราเนี่ยมันมีจุดตำหนิตรงไหนจุดดำจุดหมองจุดคล้ำมันอยู่ตรงไหนในส่วนใดของมือ สีสันบนฝ่ามือเป็นสีแบบไหนนะครับเราต้องมันสังเกต ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีสันดีๆเกิดข้างเส้นคุ้มกัน หรือเส้นวาสนาอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าคุณกำลังจะโชคดีมีคนช่วยเหลือคุณ อาจจะให้อะไรคุณมาก็ได้ หรือถ้าคุณไปเสี่ยงโชค คุณก็ให้เขาหยิบให้ นะครับ ถ้าเกิดบนเนินอาทิตย์แสดงว่า ความสำเร็จด้านชื่อเสียงหน้าที่การงานการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้น แม้แต่รวมถึงการเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกัน3 วัน 7 วันคุณจะได้ทันที บ่งบอกว่าคุณกำลังจะโชคดีมีความสำเร็จนะครับ เส้น ถ้าเกิดว่ามันกินระยะเวลาที่ยาวนานในลักษณะของสีสดใส อาจจะเป็นเกี่ยวเนื่องของระยะเวลาที่ยาวนานด้วยเหมือนกันหรือ เป็นสิ่งที่จะได้มามีมูลค่าที่เยอะที่มากด้วยเหมือนกันนะครับโชคดีรออยู่หน้าบ้านคุณแล้วคุณจะกล้าเปิดประตูออกไปรับมันไหมเท่านั้นแหละ ถ้าใครเห็นลักษณะอย่างที่ บอกมานี้สีสันสดใสขึ้นในเส้นต่างๆนะครับย้ำว่าต้องเป็นสีสันสดใสระเรื่อหรือสีแดงอมชมพูจะดีนะครับไม่ใช่บองไม่ใช่ครับนั่นแหละคุณเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ อย่างที่บอกมาตั้งแต่แบบที่1จนถึงแบบที่3นะครับ สิ่งที่จะเกิดมาเป็นสีสันสดใสนั้นต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ไปทำเองไม่ใช่ไปกำมือให้มันแดงขึ้นมาแล้ว มโนหลอกตัวเองนะครับ รวมไปถึงแบบที่4ที่กำลังจะนำเสนอให้ดูต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกก็คือนี่ก็คือจะเป็นเส้นหลักก่อนนะครับ เส้นหลัก ทีนี้ตัวโชคตัวที่4นี้ในแบบที่4นี้จะเป็นเส้นจรที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นจุดไหนเนินไหนอายุเท่าไหร่นั้น ก็คือคุณก็จะมีโชคนะครับ เส้นจรก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเกิดขึ้นมาใหม่ๆนะสังเกตดูนะครับจะเกิดข้างเส้นชีวิตแบบนี้ก็ได้นะครับ เส้นเล็กๆคมๆขึ้นมานะครับเป็นเส้นจร จะเกิดข้างเส้นชีวิตก็ได้ หรือแม้แต่เกิดข้างเส้นว่าเส้นคุ้มกันเส้นจรใหม่ๆนี่เกิดข้างเส้นคุ้มกันนี่นะครับเห็นมาแล้วนะ จะโชคดีมีอยู่ดีๆก็จะมีคนยกอะไรให้คุณโอนเงินให้คุณก็ได้ นะครับถ้าเป็นสินค้าก็เป็นสินค้า ที่มีมูลค่าเอามาให้คุณนะครับน้ำหนักจะมากจะน้อยก็ดูที่ตัวเส้น ถ้าเส้นเล็กๆคมๆยาวๆมันก็จะได้มีน้ำหนักที่เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับข้างเส้นคุ้มกันนี่แหละ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
หรือเกิดข้างเส้นวาสนานะครับเป็นเส้นจรเล็กๆเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเส้นเกิดเล็กๆขึ้นมาเนี่ย นั่นหมายถึงว่าการงานช่วงนั้นคุณกำลังรุดหน้าแตกขยายแผ่ธุรกิจออกไป นะครับมันก็คือโชคดีเหมือนกันนะถ้าการงานก้าวหน้านะเขาก็เรียกว่าเป็นโชคจากการทำงานนะครับ เกิดข้างเส้นสมองล่ะใต้เส้นสมองล่ะ เนี่ยก็จะเป็นโชคจากมันสมองจากการพูดจากการคิดจากการวางแผนที่มีส่วนมากที่เห็นถ้าเกิดว่ามันอยู่ใต้เส้นสมองหรือเกิดบนเส้นสมองเนี่ยเส้นลาบเนี่ยนะครับ มักจะอยู่บนมือของคนที่เป็นเซลล์นะครับเป็นเซลล์ขายสินค้าเนี่ยพวกนี้จะมีโชคลาภได้บ่อยๆนะครับ เส้นจรตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องเกิดบนเส้นหลักเสมอไป เส้นจรที่บ่งบอกว่าโชคลาภนี้ไม่จำเป็นจะต้องเกิดบนเส้นหลักเสมอไปนะครับอาจจะเกิดในลอยบนเนินจันทร์ก็ได้ สังเกตดูนะบางทีบางครั้งเส้นนี้มันมายังไงยังเกิดบนเนินจันทร์เนี่ยนะครับเป็นเส้นเล็กๆเส้นเล็กๆใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ คุณก็กำลังจะโชคดีได้เดินทางไกลเหมือนกันนะครับ หรือมีโชคจากมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือนั่นแหละ นะมันจะเกิดบนเนินอังคารสูงนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเส้นโชคอย่างนี้เกิดขึ้นมาหลักแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งใหม่ๆขึ้นมาอย่างนี้ ข้างๆกันมาหรือเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกันก็คือคุณกำลังจะโชคดี เสี่ยงโชคได้นะครับตัวนี้เสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ได้หมด การแข่งขันพนันขันต่อเนี่ยได้หมดอันนี้ พูดในหลักเชิงวิชาการไม่ใช่ได้ยั่วยุชี้นำให้ท่านไปซื้อนะครับ เกิดบนเส้นอาทิตย์เนินอาทิตย์ก็เหมือนกันนะครับมันก็คือโชคดีจากหน้าที่การงานความสำเร็จ ได้โชคได้ลาภเหมือนกันนะครับเส้นเล็กๆนะเป็นเส้นใหม่ๆคมๆสังเกตดู ถ้าเส้นมันเก่าๆเนี่ยเกิดมานานเนี่ยมันจะมีลักษณะช้ำๆหมองๆคล้ำๆบ้าง ถ้าเส้นใหม่ๆเนี่ยมันจะคมๆหรอกนะมันจะดูสดใสมันจะผิดหูผิดตาอยู่นะครับ ก็ต้องสังเกตมันดูมันเรียนรู้เอานะครับถึงจะรู้รักสาวต้องหมั่นเกี้ยวชันใดอยากจะรู้ว่ามีโชคเมื่อไหร่ก็ต้องหมั่นดูมือตัวเองนั่นแหละนะครับ อย่าลืมนะครับทบทวนนะครับอย่างแรกก็คือจะเป็น สัมผุดแดงเกิดขึ้นตามเนินนะครับ ตัวมาที่สองก็คือเนินนะครับ เนินบนฝ่ามือแหละมันดูสดใสฝ่ามือดูสดใสโงเห้งใบหน้าเราดูสดใสนะครับ อย่างที่สามก็คือเส้นนะครับอย่างที่สามก็คือความสดใสเกิดบนเส้นต่างๆเส้นเล็กเส้นน้อยเส้นใหญ่ได้หมดนะครับเส้นความสดใสนี่นะครับ อย่างที่สี่ก็คือเส้นจรเกิดตามเส้นหลักต่างๆด้วยและเกิดบนเนินต่างๆด้วยเส้นเล็กๆนะครับ ก็คือคุณก็จะมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับแม้แต่เกิดบนเนินเนปจูนนะเกิดเป็นเส้นใหม่ๆเกิดเป็นกากบาทขึ้นมาในเนินเนปจูนนะ นั่นแหละก็เสี่ยงโชคได้เลยนะครับ ถ้าพื้นฐานหลักในมือคุณดีคุณเด่นแล้วคุณอาจจะได้โชค คุณก็อาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เป็นแสนเป็นล้านได้นะครับ หรือเป็น10ล้านได้เหมือนกัน10ล้าน30ล้านได้เช่นกันนะครับถ้าพื้นฐานในมือเราดีนะครับ ส่วนจะดีตอนไหนได้อายุตอนเมื่อไหร่เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาบอกว่าการนับอายุในเส้นต่างๆแบบละเอียด นะครับ จะมีวิธีมานำให้ดูว่าจะรู้ว่าโชคในช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เอา4แบบขั้นเทพของการที่จะมีโชคมีลาภไปดูก่อนไปศึกษากันดูก่อนนะครับคลิปต่อไปจะนำเสนออะไรต้องกดติดตามไว้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ